บ่แต่งโตแล้วไปลงหนองเทาละขาวค่ะ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อยู่กันสามสี่พี่น้องเอ้ย
กำลังสิแต่งหน้าให้กัน
อยู่กันสามสี่ชะนี
เออ กำลังสิแต่งหน้า
หอยจี่พี่น้องเอ้ย
หน้าเจ้าก็ขาวอยู่เด้
หน้าเจ้าก็ขาวอยู่เด้ มึงหากะฮู้จัก โอ้ย
เออ
พี่น้อง มันออกสัก
สามแสงเดียว
เดี๋ยวนี้
แปรงบ่ได้ เขาจัง
บ่สิไปล้าง
เฮ้ย กูว่ามันบ่แดงเฮ้ย
บ่ ของโตน่ะมันบ่
เอามา มาเฮ้ย ตัวใดแดงเอามา
เฮ้ย
เอามาเด้อ
ตัวใดแดงเอามาเฮ้ย
มันคือบ่แดงเฮ้ยของมึงน่ะ โอ้ย
อันนี้มันเป็นสีส้มๆ
สี บ่ เออ สีมันอยากซับว่ะ
บ่ได้ถือมาแต่เฮือน
โอ้
มาอันเดียวนี้
ลืมอยู่เฮือน
ลืมอยู่เฮือนผัวจ้ะ
ของกูมันบ่ได้แม่นสีแดง ของกูมันออกสีส้มๆ นอนไปนอนมา เพราะว่าพี่น้องสิจับแต่งเจ๊ดำแต่งโต เฮ้ย ไผสิเปียผมมาให้เจ๊ดำกับเปีย
มาสิเปียให้
เปียเฮ้ย แต่งไงเลย เฮาได้
แต่ง มึงดูแต่งลงไปหา
แบบนี้
แล้วเบิ่ง
แต่ง
ยืดผมแล้วก็แต่งโตไปสักคิ้วเฮานะ
แต่ง ปฏิแต่งให้กันไปลงหนองเทาได้
เปียแบบนั้นล่ะคะ
แล้วเบิ่งแห่งการบ่าวบอยว่าก็สัมภาษณ์อยู่ในคลิปเฮานะพี่น้อง เพิ่นเห็นในคลิปเฮาอะ ไปเบิ่งดวงเนาะ มีผู้บ่าวพอห้างเนาะ มีผู้บ่าวพอห้าง อันเคยสู่ว่าซั่น ยังอายุยังน้อยอยู่ว่าซั่น
เด็กๆ เด้อพี่น้อง
เด็กๆ ว่าซั่น
กินเด็กกินลงบ่พี่น้อง
มึงสิเปลี่ยนอะไรเฮ้ย
ลงสิ
หึ มึงสิเปลี่ยนอะไรเดี๋ยวนี้
เปียโค้งบ่ล่ะคะ
เปียโค้ง เปียโค้งนั่นนะ มึงเปียโค้งเป็น เปียโค้งกับเปียข้างตั้งแต่พี้แล้วว่า ลงมาพี้แล้วว่า
อ๋อ เฮ็ดสูตรซะนี่
มันบ่อยากแดงแม่สติ๊กนะสู
บ่อยากแดง
บ่ กูเห็นในศพมินนี่นะสู มื้อเช้านี่นะ
เอาบ่ เจ้ามักสีนั่นบ่ เฮาน่ะสีแดงเฮามัก
เจิงบ่พี่น้อง
จะสุกจะแดงก็เอาเพลงไว้
มันบ่อยากแดงนะเจ้า
โอ้ คันกูถืกเลข 400 ล้านคืน เขาอันคนปากเซนะ กูสิพามันไปแต่งอะลีสูเอ้ย อันนี้ตัวเองยังสิเอาบ่รอดพี่น้องเอ้ย ค่าข้าว ค่ากับน้ำ ค่าน้ำเมือกน้ำมันระเบิดแล้ว
มึงดูผู้แต่งให้ก็ได้
พี่น้อง
ผู้แต่งหน้าให้ก็พี่น้อง ผู้น่ะ ผู้น่ะ ผู้น่ะ
เฮาเฮ็ดตามเฮาเฮ็ดเนาะ เฮาทาปากแล้วเฮาก็ไปจับตา
หลับลง มึงอย่ามื่นขึ้นมา
มันเมื่อยนอนแล้วก็ทาบาดนี้
ผู้น้องยุ้มหน้า ผู้เอื้อยยุ้มผม เอาลงไป
บ่อยากให้เรา
สนี่กับผมมันพี่น้องเอ้ย มันเข้ากันอยู่ดอก
เฮ็ดได้สมัย
สนี่มา
<coughs> เฮ้ย มันบ่ทันทั่วเฮ้ย เฮ้ย มันบ่ทันทั่ว มึงลูบไปอีก หางตาบ่ทันมีหั่นน่ะ หลับลงอะ เอ้า
หลับลง
หลับลง แฮงมึนเมา
ทางนี้ ทางนี้ แต่ละมื้อต้องแต่งนะ
มันเยอะนะ
แม่นสิมันเยอะต้องแต่ง เฮาอยากให้เพิ่นแต่ง เฮามาเห็นสภาพเดิมตลอด
แม่น
เฮาน่ะอยากให้ละสาวแต่งร่าเริงเลย
ลาวแบบว่าเป็นคนบ่มักแต่งโตคือ
แต่งโลดละสาวเอ้ย แต่งโลด
บ่ค่อยแต่งโตละซะ
แต่งโลด เห็นดิ ก็ดูดีขึ้น
ดูดีบ่พี่น้อง ป๊าด
เนาะ
พับตาขยาบขยาบ บ่แม่นสิคือดูเข้าซะบ่
เอาแบบนี้คืออยู่บ่ละซะ
เฮ็ดให้เว้ย มันบ่แดงบ่ละสาว เจ้าว่า บ่แดงบ่
ปากบ่แดง
เอาสีใหม่บ่
มึงสิกล้าไปเอาอยู่ในคันแว่นค่ะ ในนอก ในเตียงนะ บ่กล้า
ยางเฮ้ย มียางอยู่
ยางบ่มี แต่งเจ๊ดำแล้วเฮาก็สิทาปากเฮาเองแหน่จักบาท
ยางกะติบ่มีเอ้ย
บ่มีบ่
มึงน่ะไปเอาซะนี่ ป้าอะอยู่ในคันเขานะ
เอาไปเฮ้ย เอาไป
โอ้ย ยางกะติซื่อๆ มันบ่เคยทานะ มันกินแบบ
แบบมันกิน
ซบกินสติ๊กบ่เคยทา
แม่น้องแก้มบุ๋มก็ยังแดง
บ่มี
เอาเข้าไปยางเหรอ
เออ แว่นลืม
ไปหาไม้ไว้
เอายาง
ทอง
ไป ไป
จับไปดู
ไปโหนดมึงนะ
บุ๋มให้ไว้ไว้
เอาสติ๊กมาเลยเด้อ ร้อยสติ๊ก
เอามาทุกอย่าง
เอาอีกแล้ว ขอยืม
ขอยืม อะไรของมันวะ
ขอมาเลย
ขอทั้งขอทั้งยืม โอ้ย รถมันคือหลายเธอ เอาไปขายไปยังจะคันนี่นะ สิพาเจ๊ดำไปเสริมสวยนี่นะ
เอาคันใหญ่ๆ ไปขาย
เนาะ สามคันพู้นพี่น้อง สิพาเจ๊ดำไปเสริมสวย ขายรถจักคันหนึ่ง ไออบ สปาผิว
มาก็จะเอาหูจักภาษี
สักคิ้ว สักปาก พี่น้องเอ้ย
โอ้ย ยายดำมันเพิ่นงามย้อนมันรถข่อยนี่
กันบ่ลักรถข่อยไปขายก็เลยบ่งาม
แต่บ้าสิงามกว่า
เนาะ เอาลงไป แถมเป็นอีกเป็นโทษอีกได้อพี่น้อง ลักรถเขาไปขาย รถก็บ่ได้รถผู้อื่นผู้ไกลดอก
รถลูกหลาน
ลูกหลาน
แล้วสาวจะปิ่นหน้าไปทางห้องน้ำเด้อ ปิ่นไปใส่บ่ปิ่นพี่น้อง ต้องปิ่นไปทางห้องน้ำ
ไปสูบกิน
สูบกินขี้ตัวเองแหละ
ตัวเองมาขี้ใส่เนาะ
มาขี้ตัวเองเด้อ
พาเพิ่นได้ห้องน้ำก็บ่มาขี้แต่หึงมา เองก็ยังบ่ได้มาแต่หึงเลย หากมาคู่มื้อ แต่ว่าบ่ได้เข้านะ มีแต่เข้าไปเหี่ยว
เพราะว่าตอนช่วงนั้นจักตอกบ่ได้สูขึ้นมา แม่น้องเทนน่ะจักตอกก้า ใครก็อยู่ว่างๆ ดำเอ้ย ว่าซั่น ก็หาเวียกให้เขาว่า
มาจักว่าซั่นเนาะ
จักต่อกะแม่ช่องล่ำก็บ่ได้แลดอกพี่น้องเอ้ย ไปหันไปนี่แล้วก็เลยอย่าซะ
พอกระเทินซะ
พอกระเทินอย่าเอาซะซื่อๆ
เขาบ่ทันเกี่ยวจักต่อกะ
เขาก็บ่ทันได้เกี่ยว
ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ย
เจ้าแต่งก็คือแล้วละสาวแนมมาแต่ไกลก็โอเคเลย
ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ย มาพี้ลูก ไปเฮ็ดหยัง
เจ้าต้องทาเด้อ เจ้าอย่าหาบอกมารอบหน้าให้แดงซบนะ
เลี้ยวไปทางนั้นก็ได้ว่ะ
ตัวนี้บ่มินิทานะ
ให้เลี้ยวไปทางใด ก็เลี้ยวมาทางนี้แล้ว
เบิ่ง เบิ่งสิทานี่บ่
เอาลงไป อะไรของมันวะ
นี่จับย่างนะเฮ้ย
มึงก็เสียกออกอีกแน่ สติ๊ก เสียก
นี่ย่างนะเฮ้ย
ตากล้องนี่ก็ได้ มึงก็เสียกออกอีกแน่ สติ๊ก
เสียกออกเป็นโทษ
พี่น้องเจ็บใส่เด้
เพื่อที่ได้ทา บ่ธรรมดา
เสียกออก
พี่น้อง ก็บ่ส่ำนี้แหละ
เอายับลงอีกแน่ มันสิหัก
เสียก มันหัก ขะโลดแล้วก็หักสู ของเขาเป็นโทษแล้วนะสู
โอ๊ย
หักอีหลี
บ่เฮ้ย มันส่ำนี้
มันหัก
มันหักมาแต่เขาพุ้นเด้อจ้า
เบิ่ง กูเบิ่งคักเลย อาบน้ำมื้อแลงคือสิแม่นสามถังพุ้นละคือ
เออ
จังสิเอา เฮ้ย เฮ้ย สีนี่ขึ้นเลย
ใส่ ใส่ ใส่
เออ เออ แนมเห็นเลยสีนี่
เอาใหม่ สีนี่ คืองามเด้อสีนี่ เจ้าต้องเอาสีแบบนี้เลยเด้อ คันเจ้า
เออ
เนาะ
เออ ของกูหลายอยู่เฮ้ยนะ คันแหวนนะ
ลายเอามาให้เราเด้ ให้เราแต่งแต่ละ
เอาเสี่ยวกูฝากมาอยู่เฮ้ย หลายอันอยู่
เออ
เอฟซีก็ฝากมาหลายอันอยู่ กูอยากแต่มันขี้ อ้าว ผู้น้องก็ดึงหัว
บ่จักผู้แต่งทั้งหัว บ่จักผู้แต่งทั้งปาก
เออ คืองาม
อุ้ย บ่จักผู้แต่งทั้งหัว บ่จักผู้แต่งทั้งปาก บาดนี้
แต่งแบบนี้เลยเด้อ ทาเลยเด้อ บาดนี้ เอางามๆ เลยแต่ละมื้อนะ
มื้อใดสิมาเห็นตาจ้าบาดนี้
อันฮีแม่พระเจ้าฮีเคียก็อย่าบ่ มันบ่ได้มาเฮ็ดนาให้สิแตก เอ้า
เนาะ
เจ้าหน้า
บัดสิว่า
ดูฮีเคียวอีก
มึงดูฮีเคียวอีกแล้วบ่สู
แล้ว คันผัวเขามาก็แม่นเอาเลยแหละ เขาว่า เว้าลิ้นว่าหัวเด้อพี่น้องเด้อ เฮาบ่เป็นคนนั่นน่ะเนาะ เห็นว่าแต่งก็อยากงาม อยากเฮ็ดจะแบบบ่เฮ็ดโศกเฮ็ดสาวสู่ตัวเองเนาะ
อย่าไปบอกอะไรซะผัวเขาเด้อ
เฮ้ย เฮ้ย มึงดึงถื่นขึ้นมาเฮ้ย ตัวมึงเปียนะ
ดึงถื่นกลับ ปีนนะ
ไม่ใช่ ก็มัดเข้าไปแน่นแล้วก็ดึงทื่นขึ้นมา
เออ แล้วก็
เพราะว่าอัน
ดึงอันนี้
ใช่
เพราะว่าอัน
แปลงให้เป็นทรงเลย
แล้วซาบ่มักอันผัวเขาหั่นนะ
แล้วว่าผัวเขาเล้าใจ
ผัวเขานี่มันเล้าใจ
หักเพลงมันนะม่วน
เพลงมันน่ะพอฟังอยู่ มันหัก มันหัก
จริงมัน
ผู้เอื้อยน่ะเฮ็ดผม ผู้น้องแต่งหน้าพี่น้องเอ้ย
ปิ่นดีๆ
อ้าว หาปิ่นไป
เอาลงไป
บอกให้ปิ่นไปเบิ่งห้องน้ำ
ยังเนาะปาก
ไปกินลาบเลือด
โพดโพ อันยังใหม่ดู ยังใหม่ดูจ้ะนะ
ป้าเต้าปากพี่น้อง
เอาอีกบ่ละสาพอบ่
มันถั่วแหละ กูว่ามึงทาน่ะบ่ทันน่ะถั่ว เอ้า มันก็สิเจอแล้วเด้อสูผู้หนึ่งประเด็น
ผู้หนึ่งดึงผม
โอ้ย ได้จังได๋เนี่ย งาม
เมื่อยเด้กู เอ้า
ผู้หนึ่งดึง
เอ้า
ผู้หนึ่งดึงผม ผู้หนึ่งแต่งปาก เอาลงไป เอา
มันก็บ่ได้ทาจักเทื่อ
เบิ่ง เบิ่ง เนาะ
เออ เฮ้ย
โอเคแล้ว
เฮ้ย เฮ็ดให้แต่งหน้า
ยก งามเลยพี่น้อง เออ ตายเอื้อยกูบาดนี่พี่น้องเอ้ย
เออ แบบนี้เด้อ
เฮ้ย ให้มันแหวกตามฮูปศพหั้นนะ ทาสติกนะ ไผสิทาตรงไง ทาแหวก แหวกนั่น
พอแล้ว เราสิล้างบ่ออกแล้วมาแลง
เออ
เออ งาม
เมื่อหันละซะ
สีนี่งาม
เออ เอาส่ำนี้เลย
บ้านป่าเลยครับพี่น้องเอ้ย เป็นไง
ไปล้างนะ น้ำ
บ่ต้องล้างเด้อ บ่ต้องล้างเด้อ เมื่อแม่นว่าสิล้าง
น้ำทางก็บ่เบิด
เออ
ต้องล้าง ลงเอาเท้ากับแบบนี้โลด
ลงเอาเท้าบัดนี้
ไป
ชวนลงเอาเท้าพี่น้อง มาแต่งหน้า
ทางไลฟ์สิว่าพระส่วนเขาเมืองบ่
แต่งหน้าแล้วก็ไปเขาเมืองกันนะ ป่าลงน้องเท้า
เบิ่งนำกันพี่น้อง
ที่ว่าร้านแต่งให้เนี่ยสงสัยมีแผน
มีแผนอยากใช้บ่
อันผู้หน้าก็บ่จักว่าร้านมีแผนนะ ฮู้
จัก
งาม
ฮู้จักอยู่
สุดท้ายเพราะว่าปานลงน้องเท้า เพราะว่าไอ้พี่จะปานละซะไปหา
ต้องเช็ดมัน ปาโลด
ยังเช็ดอีกอยู่
นางยังทำใจบ่ได้
ปฏิอัน
เจ้าต้องใส่สีนี่โลดทาแต่ละ
สู้ๆ บ่ได้ ย่างลงไปงัวไก่แตกอื้นๆ
มันสิคิดว่าบ่แม่นผู้เจ้ามัน
หมูหมาเป็ดไก่แตก
ขายเลย
ขายแล้ว
แบะขายแล้ว
แบะก็ขายแล้ว ถ้าแม่นว่ามีแบะก็แบะตื่น
ยังแต่เป็ดหมาไก่แล้วเป็นเป็ดก็จะปาด ปาด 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 ปาดสิวะ
ลูกไผ่กับลูกชาย
ลูกไผ่ลูกชายเพิ่นตื่น
อีแม่คือตามมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้แม่คืองามแท้
ฝนสิตกบาดนี้
ฝนสิตกพี่น้องเอ้ย
ตกอีหลี
วันที่ 1
ต้องแต่งโลดละ
วันที่ 1 ตุลาคม หวยจะออกอายุเจ๊ดำ 4
9
9 ห้วย ออกอีหลีแล้วห้วย <laughs> ออกอีหลีแล้วพอแฮงพี่น้องเอ้ย
พอแฮงบ่ถืกเลย
พอแฮงบ่ถืก ถืก กูก็ถืกแดก มึงก็ถืกแดกนะเฮ้ย
แดกคือกันค่ะ
หมูซื้อหน่อยหนึ่ง ไปซื้อหน่อยหนึ่ง
โพดโพพี่น้องเอ้ย
เอาม่วงพี่น้องเอ้ย
ซื้อไปตั้งหม้อเบิ่ง บ่เห็นผมหงอกสีดำ
เอา
ต้องคันมีแป้งทาแป้งไปอีกเนาะ
แม่น แป้งค่ะบ่มีซ้ำ พกแต่แว่น
เนาะ แป้งทาเขียนคิ้วให้นาง โอ้
เฮ้ย แนวเขียนคิ้วอยู่ไส บ่มีบ่ อ๋อ แนวเขียนคิ้วบ่มี เองก็บ่ได้ถือ ไผสิถือเนาะ
เอาผมน้อยลงในละ
บ่ได้เขียน
บ่เบิ่ง ต้องเอาผมน้อย
ลง สิได้เขียน
หัวเจ้าเลินมาคือ
เอาไปถ่วงคนอัน ย่องว่างามแล้วไปว่าหัวเขาล้านบัดนี้
เออ
สัตว์นี่นี่กันเนาะ
กำลังย่องกันอยู่ดีๆ
นี่เดี๋ยวเว้าไปเรื่อยๆ เด้อ
โอเคเลยค่ะ สวย สวย
คือ
งามเลิศ
งาม คล้ายกว่าแต่ละมื้อเด้อเนี่ย
บ่งามแนวใดสิได้ผู้บ่าวน้อย
นั่นแหละ ยังว่าเนาะ
ปานนี้ยังน้อยๆ อยู่
คันผมเจ้ายาววีดหนึ่งตัดออกเด้อสีแดง มันจะเฮ็ดให้ผมเสียเด้อ
สาวบ่ต้องตัดดอก ย้อมเจ้าก็ย้อมเอาสีอันนั้นโพนบาดนี้
บ่เอาสีนี่นะ
บ่เอา เอาสีแบบบานเย็นเนี่ย คือสีหงเจ้า
บ่ สีแบบว่าสีแดง
สีน้ำตาลเหรอ
เออ สีน้ำตาล
น้ำตาลบ่ในหัวกูนี่
เออ
น้ำตาลแดง
น้ำตาลแดง
อันมันสีทองแม่นบ่
สีทองอะ
ทองเกินแล้วมันบ่งาม ผมละสาวนี่ไผย้อมให้ลาวนี่
น้องสลาบ่
บ่เอาสีม่วงก็ได้
แม่น้องมินนี่
เออ
ม่วงบ่งามเว้ย
น้ำตาลแล้ว
เอาอะนะ แบบมันปนกัน
น้ำตาลแดง แบบ เขาเอิ้นนะ
เต็งย้อมแต่
น้ำตาลแดง
หัวโตเลยสะเฮ้ย ไผย้อม
จักสั่งเขาย้อมจักสีหยัง อันนี้ก็สิยาย้อมนั่นแหละ สิตัดออกเบิดที่ว่ามันนั่นน่ะ ว่ามันยาวลงยาวลงก็ตัดออก
ของเฮาน่ะที่ไปย้อมผมน่ะ บ่ได้แม่นว่าเคี้ยว บ่ได้แม่นว่าอยากได้
เออ
ว่าผมหล่นแล้วอยากลองเบิ่ง ได้ยินเขาเว้าว่าผมหล่นแล้วไปย้อมลองเบิ่ง แต่ก็มันสิแม่นอยู่บ่ หรือว่าแนวใดก็บ่ฮู้
เกี่ยวกันเด้อ กับอีกอย่างเคยถึงขวบปีมันน่ะมันหล่น
แม่น
ต้องได้ไปยืด
สร้างเว้าอยู่ว่า เจ้าเคยยืดบ่ โอ้ย ยืดตั้งแต่ลูกยังน้อยพู้น
แม่น
แม่น
ส่ำพ่อ เฮ้ย ส่ำพ่อ
คันบ่ไปยืดอีกก็หล่น
อ้อย
มันยายืดมาถึงขวบแล้วมัน
โว้ย
หล่น
คันฮู้แนวนี้กูบ่ยืดตั้งแต่แรกพู้น เอ้ย อีหลี กูบ่ยืดแต่แรกพู้น เขาว่าแนวนั้นน่ะ
แม่น เฉพาะผมมาจังร่วง
เอา เว้าระยะห่างพี่น้องเอ้ย พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า ท่านผู้ชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกคำอวยพรเด้อจ้าเด้อ
ช่องสนี่เนี่ยเด้อ ป้าลุง ขอบคุณหลายๆ
แม่น้องแก้มบุ๋มนำเด้อป้าลุง
จ้า
ขอขอบคุณล่วงหน้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ สบายดี